ขอบคุณนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่า จากเพลงที่สามแล้วก็จะเลิกนะครับแต่พอดีตอนนี้พี่ปิยาของแป้งนะครับเขาขอเพลงคอยมานะครับ คอยครับพี่น้องคอยเมื่อไหร่เราจะได้สัญชาติไทยสักที เราคอยกันมาสิบกว่าปีแล้วครับ กฎหมายผ่านแล้ว แต่ทำไมในแนวทางการปฏิบัติไม่ติดขัดอะไรครับช่วยเราหน่อยครับ ขอเชิญพี่น้องช่วยกันร้องเพลงคอยครับ คอยเฝ้า คอยคอยหวัง คอยวันที่ฉันได้สัญชาติไทย เกิดในต่างแดนในแฟพม่า แดนไกล ที่เคยเป็นเขตไทย น้ำมาวีรชนผู้กล้า แลกไทยมาด้วยเลือดด้วยเนื้อเพื่อลูกหลานคนไทย เมื่อก่อนนั้น แผ่นดินไทยกว้างไกล มากมายมารีถวายของอู แต่ต้องเสียไปมีหรือใครบ้างไม่รู้ น้ำตาไทยพรางพลู รินไหล มหาอำนาจยิ่งใหญ่ ย่ำยีไทยเข้ามาแบ่งปันพวกเรานางพระทิน ต้องจากลา มา เมืองไทย ไม่ไหว เขาใจร้ายรังแก ผมเห็นน้ำใจเราเหมือนยังไม่ใช่คน แล้วใครจะอดทน อยู่ ไหว จำต้องมาเมืองแม่ พ่อเพียงแท้ของเราลูกไทยอุ้มลูกไว้ สักคน ขอฝากวอนวอนคนไทย อย่ายามใจเพราะเราไท ด้วยกัน ด้วยบารมีพระพ่อเป็นที่สำคัญ ศูนย์รวมของเรานั้น เราลูกไทยจงรักกันไว้เถิดเกิดที่ไหนก็ไทยทั้งนั้น พวกเรานั้น คนไทย ครับสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับช่วงนี้ก่อนจะมอบเวทีให้กับพี่แสงนะครับหรือว่าอาจารย์แสงของน้องๆนะครับแสงธรรมดามาแล้วครับแต่ช่วงนี้ปิดท้ายด้วย ขับโยงอันดามันครับ